วันนี้พี่เอสมีของเล่นมาให้ใหม่ Wood Fuel X กับ Neru Design นะครับเป็นแบรนด์เกาหลี X กับบริษัทญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าของเขาเคยมาเที่ยวแคมป์ผม เขาเลยให้เราจองว่าอยู่จะซื้อหรือเปล่านะครับผลิตภัณฑ์แรกคือ ที่นอน แต่เขาดียังไงผมเคยถามเขาว่าเขาดีไซน์ยังไง เขาบอกว่าเขาอยากนอนดูดาว แล้วก็อยากเอาที่นอนเนี่ยไปนอนเล่นกองไฟกันล้อมๆนะครับเขาก็เลยออกแบบมาเป็นที่นอนที่ค่อนข้างมีวัสดุเป็น PVC หนามากนะครับเป็นยางเลยพูดง่ายๆยางหนามากที่สำคัญนะครับ นี่มันทนทาน ต่อพื้นหญ้าที่แข็งๆมันสามารถปั๊มได้เปิดฝาออกมานะครับแล้วก็เขาจะมีตัวปั๊มลม นะครับปั๊มลมจนลมเข้าเต็มเขาออกแบบลายเป็นลาย contour นะครับผสมกับลาย dark camo ซึ่งเป็นการ X ได้ลงตัวมากนะครับของชิ้นนี้ผมก็คิดว่าเป็นของ limited นะฮะเขาทำแค่จำนวนจำกัดแล้วก็เลิกผลิตเลยนะครับแล้วก็อัดลมเข้าไปเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็ได้สำหรับที่นอน ไว้นอนเล่นกองไฟหรือนอนดูดาวพิเศษเป็นในชุดเดียวกันนะฮะแล้วก็มีเบาะนั่งนะฮะ เขาคอสกันอยู่แถมมาอีกหนึ่งอัน ลองนั่งเก้าอี้นะครับทั้งหมดในชุดจะมี3ชิ้นนะครับ